ไปทำทองคำที่ญี่ปุ่นกัน ทุกคนรู้ไหมที่ kanazawa นอกจากที่เที่ยวแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่าง workshop ทองคำเปลวด้วย ซึ่งพวกเราสามารถ walk in เข้าไปได้เลย เมื่อไปถึงที่ร้านก็เริ่มจากเลือกชิ้นงานที่ต้องการ พวกเราเลือกเป็นกล่องใส่ของและกระจกพกพา ราคาก็จะแตกต่างตามชิ้นงานที่เลือกนะ จากนั้นก็เลือกลายที่ต้องการจะให้อยู่บนชิ้นงาน แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะมาสอนวิธีการทำ ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าจะทำไม่ได้ เพราะทางร้านจะมาแนะนำในทุกๆขั้นตอนเลย ทุกคนสามารถทำได้แน่ๆ พวกเราคิดว่านี่เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเลยนะ แล้วก็ยังได้ชิ้นงานเป็นของที่ระลึกจากฝีมือของเราเองด้วย หรือจะทำไปเป็นของฝากให้คนสำคัญก็ได้ด้วยนะ เมื่อทำเสร็จแล้วทางร้านก็จะแพ็คใส่กล่องให้เรานำกลับได้เลย และแล้วก็ถึงเวลาที่ลอยคอ เอ้ย รอคอย ทาดา นี่ไง สวยมากเลย ตัวกล่องสามารถเอาไปใส่ของกระจุกกระจิกได้ ส่วนกระจกก็สามารถพกพาไปใช้ที่ไหนก็ได้เลย สำหรับใครที่สนใจอยากทำ workshop ก็มากันได้ที่ชั้น 3 ใน Ishikawa Local Product Center ซึ่งจะอยู่ข้างๆกับสวนเคนโรคุเอ็น ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะ บ๊ายบาย